สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ส้มก็พามาเล่นกันที่เกมมาจองสองนะคะ เพราะว่ามาจองหนึ่งเราเล่นไปสอง อี พี เราบวกทั้งสอง อี พี เลยนะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาดูว่าเกมตัวนี้นะคะ จะจ่ายดีเหมือนตัวที่หนึ่งหรือเปล่า วันนี้ก็เอาทุนมา หนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เอาใหม่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันที่เบ็ดห้าร้อยบาท แล้วก็ลองหมุน auto กันไปห้าสิบหมุนนะคะ มาลุ้นด้วยกันว่าจะจ่ายไหม เปิดเทอร์โบเลยดีกว่าค่ะ อุ๊ยวายติดสวย อันนี้เต็มจอมา สี่พันแปดร้อย บาทค่ะ เปิดตัวมาสวยมากๆ กำไรมาเร็วมากๆ
东园一点红。
เฮ้ย จ่ายดีอ่ะ ขอให้ดีไปตลอดนะคะ ขอให้ดีไปเรื่อยๆ โอ้โห วายสวยอีกแล้วค่ะ อุ้ย เข้า free spin เร็วมากๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท เข้า free game เลยค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นว่า free game bet ห้าร้อยสำหรับมาจองสองเนี่ย จะสู้มาจองหนึ่งได้หรือเปล่า มาจองหนึ่งเขาล่อกันไปที่ สามแสน บาท อันนั้น bet พันนะคะ ส้มไล่ bet ไปเรื่อยๆ จนถึง max bet bet พัน แล้วก็จ่ายมาที่นั่นแหละ สามแสน บาท ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ โอเค สี่พันเก้าร้อย บาท ยังเหลืออีกห้ารอบ free spin นะคะ อยากได้ combo สวยๆ วายเยอะๆ แล้วก็คูณสิบ มาไหม อีกสองหมุน เออ ไม่มีตัว สุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้วก็จบกันไปแบบนิ่มๆนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทน้อยอยู่นะ มาเดี๋ยวเราจะขยับขึ้นไปเป็น max bet เหมือนกันนะคะ ในเมื่อมาจองหนึ่งเราก็ max bet มาจองสองก็ต้อง max ค่ะ อุ๊ย มาอยู่นะ เออ เมื่อวานเล่นมาจองหนึ่งไปนะคะ ได้ free spin สามสิบรอบ คือปังมาก เฮ้ย อันนี้ขอให้มาเหอะ โอ้ มันขาดตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะ แถวสาม
东园一点红。
มาแล้วขอให้ อืม ขอเถอะนะ โอ้ยแถวหนึ่งติดค่ะ คูณห้าตัวนี้ไม่เยอะแต่ว่าคูณสิบ ตัวแดงสี่ตัวแต่คูณสิบ อ้าวขึ้นค่ะ ถือว่าจ่ายดีๆ จ่ายดีๆอะไร จ่ายดีมากๆนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับมาจองสอง มาแล้วอ่ะ โอ้เกมจ่ายดีมากๆเลยค่ะวันนี้ อ่ะ มาลุ้น scatter อีกตัวหนึ่งโอ้โห ลงเรียบร้อยค่ะ โอ้จะปังอะไรขนาดนี้มา มาอีกสักสามตัวมา <laughs> เวอร์ไปแถวละตัวนะคะสำหรับ scatter เรียบร้อยค่ะ เข้า free spin bet หนึ่งพันบาท ขอให้มันจ่ายดีแล้วกัน เพราะบางทีมันก็จ่ายแบบเกลือๆนะคะ เอาอุ้ยสีเขียวเยอะมาก โอ้ยสี่หมื่นบาท โอ้ my god สุดจัด ประหลัดไม่ได้มาบอกนะคะ อันนี้บอกเอง ส้มบอกเอง ไงไง หนักแน่นไหม อุ้ยอีกสองหมุนค่ะ อุ้ยมาอีกแล้วอ่ะ ตัวนี้ดีนะ ขอให้มีตัวจ่าย มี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 โอเค อืม เหมือนหลอกกันอะ อุ้ยแตกแสนแน่นอนเลยอ่ะ ยังเหลืออีกหมื่นหมุนสุดท้ายเหมือน <laughs> ตื่นเต้นจัดเหมือน โอเค ห้าหมื่นเก้าร้อยบาทค่ะ อุ้ยถือว่าปังนะคะ ได้อยู่ได้อยู่ หมื่นหนึ่งกำไรประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะได้ก็เพราะอีช็อตเนี้ย อุ้ยเยอะมากๆ อุ้ยสี่พันอะไรเนี่ย ตื่นเต้นอะไรเนี่ย อ๋อ รวมรวมหมื่นหนึ่งค่ะ ตอนนี้ยอดอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ส้มต้องการ หนึ่งแสน บาทนะคะ อ่า ตัวนี้มาค่ะ จ่าย โอ้ สวยค่ะ หนึ่งแสน บาทเรียบร้อย มาจองสอง สามารถแตกแสนตามมาจองหนึ่งได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปัดเศษกันที่ ห้าพัน บาท อุ๊ย แต่ว่ามีตัวจ่าย อุ้ย วายอย่างสวย อุ้ย วายอย่างสวยนะคะ ตัวนี้ดีนะ ราคาดีนะคะ แต่ก็อยากได้ free spin ไม่ลง อุ้ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ ขอปัด สามพัน ออก แต่ว่า free spin จะเข้าตลอดอะ ถ้าจะมาก็ขอให้มา อือหือ ยังไม่ลงนะคะ มาปัดกลับมาจะปัด สามพัน โอเค เกิน เกินแต่ปังอะโอเค มาสวยค่ะ เฮ้ย ตัวนี้มีตัววาย ได้ไปเรียบร้อย
五条，五条，
โอเคนะคะ ได้มาอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เอ้ย โอ้ มาที่หนึ่งหมื่น เอ้ย หนึ่งแสนสามพัน สามหมื่นบาท อุ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้จ่ายทุกดอกเลยนะคะ เอาละ เอาละ มาหมุน ขอลอง ห้าสิบ หมุนเลยค่ะ แล้วก็ออโต้ เกมจะได้เร็วๆนิดนึง เพราะว่าเหมือนเกมมันจะจ่ายทุกดอกเลย นี่เกมมันบั๊กหรือเปล่า ไม่บั๊กหรอก เราน่าจะดวงดีนะคะ เข้าโดนจังหวะ bonus time แน่ๆเลย ที่นี่สำหรับเหมาะสำหรับคนที่เล่นเยอะๆนะคะ เพราะว่ายอดถอน แปด ล้านบาทนะคะ ถอนภายในวันเดียวอยากได้ อันนี้แหมไม่ลงนะคะ เออ ถ้าจ่ายกว่านี้ก็ขอให้จ่าย ถ้าไม่จ่ายเหลือกันไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทดีกว่านะคะ ขออีกสิบหมุนค่ะ สี่ สอง ให้ยังขึ้นค่ะ สี่หมุนหนึ่ง สอง อีกสามหมุน หยุดเลย เลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวหลุด วันนี้สำหรับมาจองสองก็ได้มาทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท กำไร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท แตกแสนสำเร็จอีกแล้วนะคะ ยังไงใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง ส่วนใครอยากรู้ว่าส้มเล่นที่ไหนนะคะ เดี๋ยวส้มจะทิ้งลิงก์ไลน์เว็บของเขาไว้ให้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นะคะ ไม่ใช่ อยู่ตรงเนื้อหาคำอธิบายนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ส้มขอตัวลาเท่านี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย